สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าป่าหาเห็ดรวบเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ พิกัดมาบ้านตากแดดนี่แหละค่ะพี่น้อง ไป
สวัสดีครับ อ่ะ ลุยเลย
อุ้ย มา อุ้ย เบิ่ง
ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง
นี่ แบกไปเลยนี่ เขาแบก อุ้ย ยันดอกหักติ เห็ดไข่ขาวยักษ์
เห็ดขาวใหญ่ครับ
ป๊อด โอ้ย เนี่ย เบิ่งขา เบิ่ง
ใหญ่ดีเด้เนี่ย
อุ้ย กำลังขาดังปุดปุด
ตึงๆ เลย
มาเว้าแสบพอดี ดอกเดียวปนอิ่มเลยค่ะพี่น้อง หอมเลยเด้อ ป๊าด ชื่นใจ หมานมาเรื่อยๆ เด้อ
เอาไป ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง
หมานส่ำใด เห็ดหยัง โอ้ย เห็ดเผิ้งขาลาย
ขาลาย อันนี้ขม บ่ขมเด้เนาะ
แม่น
ของซ้าย
โอ้ย เหลือครึ่งเดียว เบิ่ง ขนาดขมก็ยังแสบ ขายาวหลัดปาด
ว่าแม่นดินสอเนาะ
คือที่เห็ดเผิ้งขาลายเขาจะออกเป็นหมู่เลย มันได้จัง อุ้ย จะอ่อน
ขาตรงดี
ขาตรงทีหลีเลย เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียว เผิ้งตองครับมาเนี่ย
นี่ เจอเก็บเห็ดนางรมมา มาจ้างหลาย นี่ โอ้ย สีตาขวม ออกน้ำ ยกขาบ่ขึ้น กระจอน ขาโซ่โซ่
ขอบเนาะ ขานี่ เห็ดเผิ้ง อุ้ย หวานตัวนี้
กะ ไอ้ขจร ขจรดอกอ้วน โลายเป็นหมู่เลย ผู้ จักสิส่ำใดนั่นเหยียบเดี๋ยวอย่าเจ้าเหยียบมา
เห็นไหม
ตัวนี้ก่อน
อ้าว
มายังมา จะคอย
เบอร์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 อ่ะ ชัดแล้ว
ยังมา ทุกสิ่ง อย่ากึ่งตัวไรทีล่ะ
พวกกึ่งตัวก็สิเฮ็ดจั่งใดซั่น
โอ้ยตัวนี้ เขาสิมาเหยียบ โอ้เจ๋ง
ดอกบักอย่างใหญ่เลยแล้วนี่ปาด
อ้าว
เข้าใกล้บ่ได้
ห่วย
ไม่
ยำแดด
เป็นฝ้าเลย
ขจร
ผึ้งขจร
ตระกูลเห็ดผึ้งออกโอ้ย ได้บ่ ขจรนี่ก็ใส่เห็ดผึ้งขาลายบางขนาดเลย ขาลายใบไปใบมาเป็นเลือด
แต่ว่านั่นขมเด้เนาะแม่นบ่
ขาลายเลือดบางขนาดมันหวาน
โอ้ขาลายเลือดครับอีกอันหนึงแหม อันที่ว่ามันขมนิดๆแหม เฮ็ดอันหยังก่อน
จักขจรอีกอย่างหนึ่ง
ขายาวครับพี่น้องเห็ดผึ้งขจรพุ่นน่ะบ่ขมเด้อ อุ้ย
โอเค
ตัดเลย
มาพี่ เลื่อนเถินเลย เถินเลย ว้า
ขาเพิ่นเหยียดตรงดีดี
ทั้งหวานทั้งขมผสมกันเลย
เตรียมสถานที่ไว้แล้ว
โอ้ย
พี่ครับ
หนึ่งพี่
เป็นขาลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ย
นี่ บ่ได้รีรอครับเก็บเลย
โอ้ยดอกติดมานำ ได้เปิดล่ะ ต่อโซะ
โอ้ยน้ำตัวนี้
น้ำว่าค่อยๆหลอดต่อยไต่น้ำ
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
ยัง
เดี๋ยวจะอ้อมมาพี่เอา มันบ่มีน้ำเลยมันนี่
ห่วย ว่าแต่จังใด บ่มีน้ำแต่คนนี้ติดที่คนนี้ติดน้ำ ไหน
เนี่ย
เฮ็ดอีหยัง โอ้ยขึ้นล่า
นะ
เฮ็ดอันนี้อันตราย มันขึ้นล่า ยุงก็กัดเป่า ที่แกกันยุงก่อนมันดับซะพอยุงมันกัดเป่า เอา โอ้ มันแข็ง เกือบ เอาน้ำออกจากหลังให้ข่อยแน่ ปิดกล่องตัว ขา เถิดเลย เต็มจ่อเลย พี่ดอก นี่คู่ตัวนี่ นี่ซุ่ม ใส่ โอ้ยเนาะ อุ้ย
มันเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอก
บ่มันต้องแหวกไว้ก่อนแหวกไว้ทา
เพราะว่า อันนั้นเทคนิคเรา
แหวกไว้ทาจังซี่
แม่น เราบ่ได้มีเวลาปานนั้น
พ่อจะอันนี้ อย่ามาเว้าคัด โอ้โหดอกนี้จ้ะ
แต่ละ
เบิดแล้ว
ดอกเดียวติ
คาดว่าน่าจะหวานกว่า เกี่ยวเป็นหมู่ บ่เดี๋ยวสิ คือ หวานจ่วย
อืม
ใช้ได้ดิ ทั้งที่รู้ ว่าหวาน
ห้อยเพิ่นเคลียร์พี่น้องไป
เดี๋ยวตาเขา นี่ พูด ว้าว พี่อย่ามาเด้อ พี่ อุ๊บ ว่ะ คือสีคือจืด ดอกนี้เนาะ
บ่ได้อยู่หม้องใบไม้มั้ง
เลยบ่แหละ พี่ พี่ อุ้ย อุ้ย องดงเลยไหม
ใช่ป่ะ
นี่
ปกติต้องเป็นสีม่วงม่วงเข้ม
อันนี้ใบใหม่บ่ปิด
โอ้ย หวานแกงนี่บ่ต้องใส่บักบวบบ่ต้องใส่หยังแกงแต่เพิ่นนี่ ที่สุดของความหวานเลยพี่น้อง มีที่หลังมีแต่ดอกงามๆนี่
คือบ่เอิ้นคอย คือขอของงามคือบ่เอิ้น
ตัดขา
แบบ
ดอกเดียวติ
เออ ดอกขึ้นน้อยเถอะ หัวหยอง ปาด
ผึ้งหวานครับอันนี้
ผึ้งหวานหัวหยอง
มาหลาย
เขาลูบเอาอยู่ป่าเรานี่ไปเสีย
เบิ่งนำมื้อใดได้หลายก็ปล่อยนำก้นก็ยังว่า
เขาพากไม่ไงหาจะแม่นหมานว่าติ
โอ้ย มื้อนั้นเพิ่นว่า อันจักมื้อหนึ่งเนาะสิเป็นของเฮา แม่น จักมื้อหนึ่งสิเป็นของเฮา อันเว้าอยู่เบิ่งนำก็เว้านำนำเพิ่น
เฮ็ดเผิ้งคำมัน
อันหลาน อันมันฮู้จักตั้งแต่ 2 ขวบพุ้น มันฮู้สาวเจ้ย
โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ เลย นี่แหละครับ ผู้ใหญ่ก็เบิ่งได้ เด็กน้อยก็เบิ่งดี
แม่นเลย โซนนั่นอ้อมนั่นแหละ อ้อม
พบปะ
อันไปจากนี้ก็ไปเบิ่ง
พูดคุยกันกับแฟนคลับครับ
ไปหลังมือ
นี่แหละ นี่แหละค่ะ ตาใหญ่มื้อนี้ หมานเติบอยู่ ไปแล้ว ห่วย อุ้ย หำคือใหญ่อยู่เถอะ ลาไปก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับ